สวัสดีค่ะ เล่นผิดคนแล้ว ยายโมโหหมูป่าไล่กัด ฟาดคืนทีเดียวเป็นศพ รู้อาวุธสังหาร อึ้งกันหมด หมูป่าโจมตียายวัย 77 สุดท้ายกลายเป็นศพเอง เผยอาวุธสังหารยิ่งสยอง บอกเลยเล่นผิดคนแล้ว ตามรายงานของสำนักข่าวจากประเทศจีนระบุว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่มณฑลยูนานประเทศจีน หมูป่าโจมตีมนุษย์ทีละคนทีละคน ขณะเดินไปขึ้นเขาหาของป่า พบว่าได้กัดชาวบ้านสองคนภายใน 4 วัน กระทั่งเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา หญิงชราวัย 77 ปีคนหนึ่ง ที่ขึ้นไปบนภูเขาตามลำพัง ก็ถูกหมูป่าพุ่งเข้าโจมตีด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ดีครั้งนี้เรียกได้ว่าเล่นผิดคน เพราะเมื่อทำให้คุณยายโมโหและเหวี่ยงเคียวที่ถืออยู่ในมือเพื่อตอบโต้ สุดท้ายกลายเป็นหมูป่าที่พ่ายแพ้และถูกสังหาร เมื่อเรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวถูกเผยแพร่ออกมา ต่างทำให้คนประหลาดใจในการต่อสู้ระหว่างหญิงชราและหมูป่า เช่นเดียวกับความคิดเห็นในโลกออนไลน์ที่บอกว่าพลังการต่อสู้ของคุณยายแข็งแกร่งมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ